ถึงใครไม่อยากให้ว่าใครไม่อยากให้ด่าใครไม่อยากให้อะไรกับใครเลยอยากให้อยู่ในแบบในในแบบแค่หนูอะโฟกัสกันแค่เราได้ไหมทุกเรื่องแบบว่าทุกเรื่องอยากให้โฟกัสแค่เราแค่เราไม่ต้องแบบว่าอันนั้นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นอันนั้นอันนู้นอันนี้อันนี้อย่างเงี้ยคือหนูมองว่ามันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นคือถ้าเป็นกำลังใจโอเคเป็นกำลังใจกันแค่เราแค่นี้แค่นี้นะหนูก็คนธรรมดาคนนึงนะหนูไม่ได้พิเศษไปกว่าใครแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอะไรไปกว่าใครเลยหนูก็คนธรรมดาคนนึงที่มีผลงานในเนี้ยให้พี่ๆให้อะไรแบบแบบว่าชมกันเนาะถึงใครไม่อยากให้ว่าใครไม่อยากให้ด่าใครไม่อยากให้อะไรกับใครเลยอยากให้อยู่ในแบบในในแบบแค่หนูอะโฟกัสกันแค่เราได้ไหมทุกเรื่องแบบว่าทุกเรื่องอยากให้โฟกัสแค่เราแค่เราไม่ต้องแบบว่าอันนั้นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นอันนั้นอันนู้นอันนี้อันนี้อย่างเงี้ยคือหนูมองว่ามันจะเป็นมันจะเป็นมันจะเป็นคือถ้าเป็นกำลังใจโอเคเป็นกำลังใจกันแค่เราแค่นี้แค่นี้นะหนูก็คนธรรมดาคนนึงนะหนูไม่ได้พิเศษไปกว่าใครแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอะไรไปกว่าใครเลยหนูก็คนธรรมดาคนนึงที่มีผลงานในเนี้ยให้พี่ๆให้อะไรแบบแบบว่าชมกันเนาะ